คลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้จาน 2 ชั้นที่อัปเดตใหม่นะครับ ตั้งแต่ Uranian แอป Uranian Astro เวอร์ชัน2.07 เป็นต้นไปนะครับ อันนี้เมนูจาน 2 ชั้นนะคลิกเข้าไปหรือจิ้มมาแล้วมันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาเป็นจาน 2 ชั้น อันนี้คือจาน 2 ชั้นนะเดี๋ยวผมปิดจุดสะท้อนจะได้ดูง่ายๆนะ2จุดนะอันนี้จะเห็นเฉพาะปัจจัยจริง ซึ่งเวลาเราต้องการที่จะหมุนตั้งแกนเนี่ยเราก็จะหมุน จาน2ชั้น กับจานคำนวณเนี่ยให้สัมพันธ์กัน ทีนี้ในตัวที่อัปเดตใหม่เนี่ยจะทำการหมุน จาน2ชั้นเนี่ยให้สัมพันธ์กับตัวจานคำนวณให้โดยอัตโนมัตินะฮะเพราะว่าเราตอนนี้เรามีปุ่มเพิ่มเข้ามาคืออันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้นะฮะวิธีการสมมุติว่าเราต้องการที่จะตั้งแกนอะไรสักแกนหนึ่งนะฮะ สมมุติเป็น พุธโครโนสนะเราก็จะหมุนแกน โดย ใช้ อันนี้หมุน เราก็จะหมุนให้พุธมาตรงกับโครโนส ปรับสักนิดหนึ่งให้ตรงกันสนิท จะเห็นว่าแกนจานคำนวณเนี่ยหมุนตามมาด้วยนะซึ่งก็จะเป็นการหมุนให้สัมพันธ์กันก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างพุธกับโครโนสนะคือจุดนี้ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เราได้จุดละ อันนี้คือจุดกึ่งกลางโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องหมุนแกนนี้ก็ได้ ไม่ต้องหมุนจานคำนวณเอง โปรแกรมจะทำการคำนวณให้ เพราะว่าเราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ การติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้คือเป็นการล็อกให้แกนหมุนตามนะถ้าเอาเครื่องหมายถูกออก จานคำนวณจะไม่หมุน จะหมุนเฉพาะจานสองชั้นอย่างเดียว ถ้าติ๊กอันนี้ก็จะหมุนตาม แกนก็จะหมุนตามนะ หมุนให้ตรงๆ อันนี้คือพุธโคโนสนะฮะซึ่งพอเราได้ ศูนย์รังสีตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ mark จุดก็ได้นะโดยกดปุ่มนี้นะ จะเป็นการ mark จุดนะทีนี้ถ้าสมมุติว่าพอ mark จุดแล้วเนี่ย เราหมุนไปที่อื่น เราต้องการที่จะกลับมาเราก็เอาให้ หมุนให้ จุดบนกับจุดล่างเนี่ยตรงกัน ก็จะได้จุดศูนย์รังสีของพุธกับโคโนสนะอันนี้คือเป็นการตั้งแกนศูนย์รังสี นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นการ ย้ายลูกศรสลับข้างนะฮะ ลองจิ้มดูนะครับ จะเป็นการสลับว่าจะเอาลูกศรไว้ทางไหนนะฮะเพราะบางครั้งนี่เวลาที่เราหมุนแกนเนี่ย สมมุติว่าเราหมุนแกนใหม่นะ ตั้งเป็น ลัคนาราหูสมมตินะ ราหูลัคนา เห็นว่าโดยตัวโปรแกรมเนี่ยลูกศรมันอยู่ทางนี้ เนื่องจากว่าวิธีการหมุนเนี่ยมันจะ สัมพันธ์กันกับวิธีการสร้างให้จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะเราสามารถจะย้ายลูกศรมาไว้ฝั่งไหนก็ได้ ที่จริงเหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่มุมมองว่าเราต้องการแบบไหนนะ การย้ายลูกศรก็คือเป็นการเลือก mark จุดด้วย ว่าเราจะ mark จุดทางนี้หรือ mark จุดทางนี้นะฮะ กด mark จุดใหม่ก็จะเป็นจุดนี้ ก็จะได้เป็น ศูนย์รังสีของลัคนาราหูนะครับที่จริงก็ศูนย์รังสีของลัคนาราหูก็ตรงกับเมริเดียนอาทิตย์นี่ ตรงกันพอดี นี้เราสามารถที่จะได้เป็นศูนย์รังสีละ ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการสร้างสมการ a บวก b ลบ c เนี่ย จากเดิมเนี่ย เมริเดียนอาทิตย์เนี่ยหรือเดี๋ยวผมกลับไปอันเดิมกันก็ได้นะ พุธโครโนสนะพุธโครโนส เราได้พุธโครโนสอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้จะ mark จุดหรือไม่ mark จุดก็ได้แต่เราได้พุธโครโนสอยู่ตรงนี้เราต้องการหาพุธบวกโครโนสลบลัคนาสมมุตินะฮะ วิธีการก็คือเราจะดูว่าลัคนาของตัวจานสองชั้นอยู่ตรงไหน อยู่นี่นะฮะ เราก็จะมาตั้งแกนที่ตรงนี้ ที่จริงจุดตรงนี้คือจุด a บวก b ลบ c นั่นเองนะแต่เราต้องการที่จะหมุนแกนให้มันมาสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการตามนี้นะฮะก็คือว่าเลื่อนแกนของจานคำนวณเนี่ย มาไว้ที่ลัคนา ให้ตรงกับลัคนานะ ตรงละ พอเราได้ แกนของจานคำนวณตรงกับลัคนาแล้วเนี่ยเราก็จะ mark จุดเราก็กดปุ่มนี้ จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยทำการ mark จุดให้2ที่ก็คือตรงกับลัคนาของจานบนกับลัคนาจานล่างเนี่ยเป็น2จุดนี้ นี้ถ้าเราต้องการหมุนแกนให้มาสัมพันธ์กันตั้งจุดจริงๆเนี่ยเราก็จะหมุนให้ จุดนี้ มาตรงกับจุดนี้ ก็คือหมุนอันนี้ มาตรงกัน เราก็จะได้จุดตรงนี้เป็น a บวก b ลบ c ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถหาต่อได้ว่า a บวก b ลบ c เท่ากับอะไรบ้างก็ไล่ดูไปรอบๆ วิธีการต่อไปคือหาสมการ a slash b slash slash c บ้างนะครับก็คือเป็นศูนย์รังสีซ้อนศูนย์รังสีว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่สมการพุธโคโนสกัน นะ พุธโคโนส พุธโคโนสนะครับ พุธโคโนสอยู่ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะตั้งจุดที่ตรงนี้ วิธีการหา a slash b slash slash c เนี่ย ก็คือว่าเราก็ตั้งจุดที่ตรงนี้ก่อน a slash b ก่อนนะตั้งจุดนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการหาพุธ slash โคโนส slash slash ลัคนานะครับโดยวิธีการก็คือเราจะหมุนให้ลัคนาให้มาอยู่ตรงนี้ จุดสีน้ำเงินเนี่ยที่เรา mark ไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตั้งแกน a slash b slash slash c นั่นเองนะก็หมุน ลัคนามาที่นี้ ณจุดนี้ก็คือจุดของ พุธ slash โคโน slash slash ลัคนานะฮะแกนอยู่นี่นะฮะจุดกึ่งกลางโดยที่ว่า จานบนเนี่ยจะตรงกับจุดสีน้ำเงินนะครับส่วนจานล่างลัคนาจานล่างเนี่ยก็จะตรงกับจุดสีชมพูที่เรา mark ไว้นะอันนี้คือจุดนี้ จุดแกนนี้ก็คือแกนของพุธ slash โคโน slash slash ลัคนานั่นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีการหา จุดสมการ a slash b slash slash c นะครับเราสามารถที่จะดูแล้วตั้งจุดใหม่ตรงนี้ก็ได้แต่ต้องจำไว้เองว่าตรงนี้คือจุดอะไรนะครับหรือไม่ต้องตั้งก็ได้เราดูแค่นี้แล้วเราก็สามารถที่จะ วิเคราะห์หาว่าจุด a slash b slash slash c เนี่ยเท่ากับอะไรบ้างนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันเท่ากับเมษนั่นเองนะเท่ากับอังคารเท่ากับอังคารมฤตยูอย่างนี้นะครับอันนี้คือวิธีการใช้งาน ตัวจานสองชั้นที่เพิ่มมาในเวอร์ชัน 2.07 ของแอป Uranian Astro นะครับ